ขออนุญาตถ่ายนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีเข้าสู่ช่องบกนห้า ชาแนล นะครับ วันนี้ก็ได้มาเที่ยวที่ตลาดน้ำนะครับ วัดท่ากาลองนะครับ วันนี้ครับจะมีก๋วยเตี๋ยวขายนะครับ แล้วก็อาหารต่างๆ แต่จะเงียบนะครับช่วงนี้เพราะว่าเป็นช่วงโควิดนะครับ ทุกคนก็ต้องระมัดระวังตัวนะครับ ออกจากสถานที่นอกบ้านนะครับ นี่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าโบราณนะครับ อยู่ริมน้ำนะครับ ฝั่งนี้น่าจะเป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ เพื่อนๆ ฝั่งนี้เจ้าพระยาใช่ไหมครับ ป่าสักอยู่ฝั่งไหนครับ อ๋อฝั่งนู้นเหรอ วัดพนัญเชิง
อ่าตรงไปทางหัวรออ่ะ
อ๋อหัวรอใช่ไหมครับ ก็แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เพื่อนๆ หลงทิศหลงทางแล้ว อันนี้ก็มีเกี๊ยวนะครับ เกี๊ยวนี่ชุดเท่าไหร่ครับ ชุดละสามสิบนะครับ ถ้ามาก็แวะเวียนมาได้นะครับเพื่อนๆ ที่วัดท่ากาลองนะครับ ก๋วยเตี๋ยวอยู่ริมน้ำครับ น่ากินมากครับ นี่ครับ มีเกี๊ยวขายเป็นชุดนะครับ สามสิบบาทนะครับ เครื่องปรุงก็ เนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทจ้า
เอาเกี๊ยวด้วยนะครับ
เดี๋ยวด้วยเป็นห้าสิบจ้าเดี๋ยวสามสิบจ้า
ก็ชามละยี่สิบบาทนะครับเพื่อนๆ ก็ลองมาชิมดูนะครับ ที่วัดท่ากาลองนะครับ ก็เอาเกี๊ยวไปชุดหนึ่งนะครับ
ได้เลยจ้า
เนี่ยครับ เกี๊ยวครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดว่างก็เสาร์อาทิตย์ก็มาไหว้ได้นะครับ มาเที่ยวได้ครับ เพราะเปิดปกตินะครับเพื่อนๆ ทีนี้ก็ขอพัก กินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ นี่ครับ วันนี้รู้สึกว่าจะมีไม่กี่ร้านนะครับ ที่เปิดนะครับเพื่อนๆ ก็มีประมาณนี้นะครับ พอดีไม่ได้เอาขาตั้งมาด้วยครับ ขาตั้งอยู่ในรถลืม ขี้เกียจเดินกลับนะครับ ก็เดี๋ยวกินก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ